ข้อดีข้อเสียนักมวย คู่ที่ 1 นิน ผ้าเบรกคอมแพคพบ วัชรชัย แอดสันป่าตอง ข้อดีนิน ได้เปรียบรูปร่าง การยืนระยะดีกว่า เข่าในดีกว่า ข้อเสีย นิน กระดูกมวย การผ่านมวยเป็นรอง เสียเปรียบเวทแรงปะทะ ฟอร์มการชกไม่ดี ไม่ชอบของหนัก ข้อดี วัชรชัย ชื่อมวย กระดูกมวยดีกว่า การผ่านมวยดีกว่า ฝีมือมวยหลากหลาย เก๋าเกม อาวุธหนักแรง ต้นต้นๆมีลุ้นนับน็อก ข้อเสีย วัชรชัย เสียเปรียบรูปร่าง ช่วงชก การยืนระยะไม่ดี สู้ในเป็นรอง
ข้อดีข้อเสียนักมวยคู่ที่ 2 ข้อดี F35 ความน่าเชื่อถือดีกว่า สู้ตามเกม หน้าเสือบรรยากาศเสียงเชียร์ดีกว่า ออกได้สองแข้งสองกาด ข้อเสีย F35 กระดูกมวยการผ่านมวยเป็นรอง เสียเปรียบเวท แรงประทะ ฟอร์มเป็นรอง ข้อดีเสมอสิงห์ได้เปรียบเวท แรงประทะ กระดูกมวยการผ่านมวยดีกว่า ฟอร์มสด อาวุธมวยเยอะกว่า หมัดศอก ปิดเกมได้ ข้อเสียเสมอสิงห์ความน่าเชื่อถือเป็นรอง
ข้อดีข้อเสียนักมวยคู่ที่ 3 รองคู่เอก ข้อดีเหนือสิงห์ร่างกายดีกว่า ฟอร์มสด ออกได้สองแข้งสองกาด อาวุธมวยเยอะกว่า มีนอกมีใน ชินกับการชกกลางวัน ข้อเสียเหนือสิงห์กระดูกเป็นรองเสียเปรียบรูปร่างช่วงชก ข้อดีเพื่อไทย ชื่อมวย กระดูกมวย การผ่านมวยดีกว่า ได้เปรียบรูปร่างช่วงชก สู้ในดีกว่า ข้อเสียเพื่อไทย ไม่ชินกับชกกลางวัน อาวุธมวยเป็นรอง ร่างกายเป็นรอง การยืนระยะเป็นรอง
ข้อดีข้อเสียนักมวยคู่เอกวุฒิไกรวจักรวุฒิพบยอดขุนศึกสิทธิ์แก้วประพล พิกัด 140 ปอนด์ข้อดีวุฒิไกรอาวุธคมหนักแรงต้นๆลุ้นนับน็อก กระดูกมวยการผันมวยฝีมือมวยดีกว่า อาวุธมวยเยอะกว่า ร่างกายดีฟอร์มสด ข้อเสียวุฒิไกรเสียเปรียบรูปร่างช่วงชก เสียเปรียบเวทแรงประทะ ข้อดียอดขุนศึกได้เปรียบเวทแรงประทะ ได้เปรียบรูปร่างช่วงชก ข้อเสียยอดขุนศึกกระดูกมวยการผันมวยเป็นรอง ใจไม่เต็ม เป็นมวยมาแทนการเตรียมตัวเป็นรอง
วันอาทิตย์บ่าย2โมงกว่าหันหน้าเข้าจอชมมวยตู้มวยไทยเจ็ดสีมีมายาวนานชมสดสดนะเธอสี่คู่มวยไทยอาวุธครบเครื่องหมัดเท้าเข่าศอกออกกันนัวรัวๆให้หนักสังเวียนนักสู้ลูกผู้ชายเย็ดเวียนมวยในตำนานสิบสารมันรถไทยดังไกลทั่วโลก มวยไทยเจ็ดสีหนึ่งเดียวมวยตู้ สู้กันมันแน่ต้องชมไปสองกว่าต้องชมต้องชมมวยมันมวยไทยต้องดูต้องชมนะเธอเออเออโยโยยูโยโยโยยูโยโยยูยู โยโยโยมวยไทยเจ็ดสีฉีกฉีกทุกความมันตีกันตู้แตกหน้าแหกอีกแล้วเธอ ต้องดูต้องชม มวยไทยเจ็ดสีฉีกฉีกทุกความมันตีกันตู้แตกหน้าแหกอีกแล้วเธอต้องดูต้องชม